สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับ ประจำวันอังคารที่ 29 พฤษภาคม 2555 ครับ ก่อนอื่นเราไปเริ่มกันที่ภาพรวมตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ดัชนีเปิดสัปดาห์มาวันแรกนะครับ ก็ปรับเพิ่มขึ้นมา 7.10 จุด ปิดไป 1,139 จุดครับ มูลค่าการซื้อขายนั้น 22,175 ล้านบาท สัดส่วนของนักลงทุนนะครับ นักลงทุนสถาบันนั้นซื้อสุทธิเข้ามา 775 ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ซื้อเข้ามา 1,023 ล้านบาท ต่างชาติขายสุทธิออกไปครับ 1,644 ล้านบาท ขณะที่นักลงทุนทั่วไปก็ขายสุทธิออกไปเช่นกัน 153 ล้านบาท ตลาดหุ้นสหรัฐ เมื่อวานนี้ปิดทำการนะครับ วันนี้ก็เลยไม่มีตัวเลขมาให้ดูกัน ด้านดัชนีตลาดหุ้นญี่ปุ่นครับ เช้านี้ปิดในแดนลบเปิดในแดนลบนะครับ ลดลงไป 27.59 จุด เปิดมาที่ 8,565 จุด น้ำมันดิบก็ปิดทำการเช่นกันตามตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ส่วนราคาค่าระวางเรือนะครับ ปิดไปในแดนลบนะครับ เมื่อวานนี้ลดลงไป 22 จุด ปิดไป 1,012 จุดครับ โดยภาพรวมตลาดหุ้นยุโรปในเมื่อวานนี้นะครับ ก็ค่อนข้างผันผวนนี่ครับเมื่อเนื่องจากนักลงทุนต่างเทขายหุ้นกลุ่มธนาคารออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากนักลงทุนกังวลถึงหุ้นของธนาคารบังเกียนะครับ ที่เป็นหุ้นธนาคารรายใหญ่อันดับ 4 ของสเปนที่ปรับร่วงลงถึง 13% หลังจากที่ธนาคารเองเปิดเผยว่าจำเป็นต้องขอเงินทุนเพิ่มจากรัฐบาลนะครับจำนวน 1.9 หมื่นล้านยูโรนะครับ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปเองก็ไม่ได้รับปัจจัยกดดันมากนะครับ เพราะว่ายังมีเรื่องปัญหาเรื่องการเมืองในกรีซนะครับที่ออกมาค่อนข้างจะดี หลังจากพรรคการเมืองในกรีซนั้น สนับสนุนให้กรีซยังคงเป็นสมาชิกในกลุ่มยูโรโซนต่อไปครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยครับได้รับเกียรติจากคุณธีรดาชาญยิ่งยงนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปนะครับบอกว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้มีแนวโน้มจะผันผวนต่อเนื่องนะครับเบื้องต้นคาดว่าบรรยากาศการลงทุนจะไม่คึกคักมากนัก เนื่องจากตลาดหุ้นสหรัฐนั้นปิดทำการนะครับ ก็น่าจะทำให้ตลาดหุ้นไทยขาดปัจจัยชี้นำในช่วงต้นของการลงทุน ซึ่งบอกว่าตอนนี้ก็ให้น้ำหนักกับปัญหาการเงินของยุโรปและกรีซมากนะครับ ซึ่งยังเป็นประเด็นที่ต้องจับตาครับ บอกว่าอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องติดตามนะครับ นั่นก็คือประเด็นการเมืองในประเทศนะครับ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการผลักดันพรบปองดองนะครับ รวมถึงการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรนะครับ บอกว่าต้องติดตามว่าหากการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรนั้นยืดเยื้อ ก็น่าจะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยด้วยเช่นกันครับ กลยุทธ์การลงทุนนะครับ คุณธีรดาบอกว่าแนะนำให้เก็งกำไรครับ โดยจำกัดพอร์ตลงทุนในหุ้นประมาณ 25-30% ของพอร์ตนะครับ ส่วนที่เหลือก็แนะนำให้ถือเป็นเงินสดครับ โดยเน้นเข้าเก็งกำไรหุ้นรายตัวที่มีพื้นฐานดี โดยประเมินแนวรับอยู่ที่ 1,130 ถึง 1,126 จุดนะครับ ส่วนแนวต้านนั้นอยู่ที่ 1,155 จุดครับ และนี่คือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ